สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ ป่าตำบลแกใหญ่ นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราขับรถมา ประมาณแปดกิโลนะคะเพื่อนๆเราว่าเราจะมาเก็บผักนะคะเพื่อน เอฟ ซี แต่เรามาเจอ นี่นะคะเพื่อนๆ ต้นโกนานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ นี่นะคะโกนานะคะดกมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ดกมากเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราว่าเราจะเดินหาผักนะคะแต่เรามาถึงต้นตะโกนะคะเพื่อน หรือชาวบ้านเขาแถวบ้านแอดเขาจะเรียกต้นโกนานั่นเองนะคะเพื่อนๆลูกโกนาดกมากเลยนะคะ บ้านแอดเขาจะเรียกโกนานะคะเพื่อน เอฟ ซี โอ้นะคะ นี่ เรามาถึงป่าเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี โกนายังไม่สุกนะคะอันนี้กินได้นะคะ กินได้ถ้าถ้า เม็ดเขาก็จะเป็นรสฝาดนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่นะคะ ลูกดกมากเลยนะคะตรงนี้ โอ้โหเป็นโชคดีของเรานะคะเพื่อน เอฟ ซี อันนี้ก็คือลูกโกนานะคะ โกนานะคะ ถ้าลูกสุกเขา ก็จะเป็น มีฝาดอมหวานนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ดกมากเลยนะคะดกดกดกมากเลยนะคะนี่ ต้นโกนานะคะต่ำๆด้วย เอฟ ซี อ้าว แอดว่าแอดจะมาเลาะ หาผักนะคะแต่มาเห็นลูกโกนาแทนนะคะเพื่อน เอฟ ซี ดกมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นโกนานะคะ หรือต้นตะโกนั่นเองนะคะ ลูกเขาจะซ่อนอยู่ใต้ใบนะคะเพื่อน นี่ เขายังไม่สุกนะคะ ที่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราจะถ่ายกล้องหน้าให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะคะ ลูกเขาจะดกมากเลย นี่ เหลืองแล้วนะคะ ยังไม่สุกนะคะ เอฟ ซี ยังไม่สุกนะคะ บางต้นเขาก็จะลูก ลูกใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ แต่เม็ดเขาก็เริ่มแก่แล้วนะคะเพื่อน ค่ะจะโตประมาณนี้นะคะ ลูกดกมากเลยนะคะ โอ้ นี่เพื่อนๆเขาเรียกต้นโกนานะคะเพื่อนลูกโกนานะคะ มาป่า วันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ เอฟ ซี ก็มาเห็นไม้ป่านะคะ นี่ เป็นยานะคะเขาจะเป็นยา ยาซางนะคะเด็กนะคะก็จะ ใช้เป็นยานะคะลดฝาดนะคะแก้ท้องเสียนะคะเพื่อน นี่ นี่ก็คือลูกตะโกนะคะ เคยทานกันบ้างไหมคะเดี๋ยวแอดจะทานให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอดพาชมก่อนแล้วแอดมินจะทานให้ดูนะคะ ดกมากเลย เอฟ ซี อุ้ยนะคะ นี่ นะคะ ลูกเขาจะอยู่ ใต้ใบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีฝั่งไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะมีฝั่งไหนบ้าง โหเพื่อนๆดกเต็มต้นเลยนะคะต้นใหญ่เลยนะคะนี่นี่นี่มาถึงนี่เลยนะคะ เอฟ ซี นู้นนะคะ โอ้โหนะคะไม่เคยเห็นตะโกดกขนาดนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะต้นของเขานะคะก็จะเป็นทรงพุ่มไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะที่เราดูฝั่งนู้นนะคะนู่น เห็นไหมคะ ฝั่งนู้น นี่นี่ก็จะเป็นต้นเขานะคะดกมากเลยนะคะเพื่อนนี่คือต้นตะโกนะคะ ต้นโกตะโกหรือบ้านชาวบ้านนอกเขาก็จะเรียกโกนานะคะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะลองทานให้ดูนะคะ นี่ โอ้ดกมากเลย เอฟ ซี ว้าวไม่ผิดหวังเลยนะคะวันนี้วันนี้อุตส่าห์เดินทางมา แปดกิโลไม่ผิดหวังเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะมา ชม ต้นตะโกนะคะเพื่อน อืม เขาก็จะอยู่นะลักษณะลูกของเขาก็จะอยู่ใต้ใบนะเพื่อน เอฟ ซี นะคะนู่นนะคะ ลูกของเขา อืม เรามาอยู่ฝั่งนี้มันจะไม่ย้อนแสงนะคะเพื่อนต้นใหญ่มากเลย ลูกดกเลยนะคะ นี่ โอ้โหเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เขาทานได้นะคะ นี่ นี่คือต้นใบของเขาก็จะเป็นใบลื่นๆนะคะ ใบเดี่ยว ออกมานะ นี่นะคะต้นกูนะคะโกนา บางบางบ้านเขาก็เรียกโกนา ภาษากลางเขาก็จะเรียกตะโกนะคะ ดกมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดกมากเลย ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะพา ชมนะคะแล้วก็ทานลูกโกนานะคะเพื่อน อันนี้เม็ดเขาก็ทานได้นะคะ ท่านสุกเขาก็จะเอาไปตำส้มตำนะคะเพื่อน เอฟ ซี ข้างในเขาก็จะเป็นยางเป็นรสฝาดนะคะเดี๋ยวเราจะหาลูกเขาพอทานทานทานให้ดูนะคะเพื่อน ทานได้จริงๆนะคะ นี่ดกมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดู ดูนะคะ โกนาดกมาก ดกจริงๆเลยนะคะ ไม่เสียเที่ยวที่เราขี่รถออกมาเป็นแปดกิโลนะคะเพื่อนเราไม่คิดว่าจะมาเจอต้นโกนาลูกจะดกขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นพุ่มใหญ่เลยนี่ ก็เขากินเม็ดได้แล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี แล้วเราเดี๋ยวเราจะหาลูก ลูกโตๆของเขานะคะ มดกัดด้วย นี่นะคะเพื่อน มาป่านะคะเกือบจะสี่โมงสี่โมงแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะนี่เดี๋ยวเรามาเก็บลูกโกนานะคะเราจะเก็บไปกินที่บ้านด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะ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 ทานให้ดูนะคะ เคยทานกันไหมคะเดี๋ยวแอดจะทานให้ดู นะคะทานลูกโกนาให้ดู มดกัดเพื่อน อืม นี่นะคะ อืม หวานนมฝาดนะคะเพื่อนๆ เขากินได้แล้วเอาไปเอาไปตำส้มได้แล้วนะคะเพื่อนตำตำนะคะ ตำส้มกินได้นะคะเพื่อนสี่ถ้าสุกเขาจะมีรสหวานเหมือนกัน อืม อืม เขาก็จะ อืม เขาทานได้นะคะ เขาจะมีรสฝาดนิดนึง เราจะกลืนน้ำเขาก็ได้นะคะเพื่อน แต่แอด กินทั้งเปลือกมันก็จะฝาดมากนะคะก็ต้องเอาเปลือกมันออกนะคะ อืม มันแก่แล้วมันยังแก่แล้วนะคะ แต่ก็กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบว่าตอนที่เขาสุกนะคะ อืม นี่คือ โกนานะคะลูกเมื่อกี้แข็ง เดี๋ยวเราหาลูกอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองกินอีกลูกนะคะ เอฟ ซี ดกมากเลย อืม ดกมากเลย ค่ะ เข้ามาในร่มก็ได้ ค่ะเพื่อนๆมัน เมื่อสักครู่มันอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะลองอีกลูกนะคะ อ่า เม็ดเขาแข็ง เขาแก่แล้ว มดกัดเพื่อนๆมดกัด อ้าย อืม ถูกไหม แล้วก็กินน้ำมันได้ กินได้นะครับเพื่อน เขาจะกินสามลูกนะคะเป็นยาแก้แก้ปวดท้องนะคะ เหงื่อเข้าตาเพื่อน เหงื่อเข้าตา ว้า เอาเลย ในป่าเลยนะคะวันนี้ อืม เดี๋ยวเราจะหาลูก เม็ดอ่อนๆ รสชาติก็จะเป็น มันๆนะคะเพื่อน อันนี้กินให้เห็นเลยนะคะ อืม อ่าเรากิน กินหมดสองลูกนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราหาอันที่อ่อนๆมันมีไหม แต่ว่ามันจะแข็งแล้วนะคะก็ต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ ก็รอให้เขาสุกก็เอาไปตำนะคะ ลูกเขาจะเป็นเวลาสุกเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อน ตำอร่อยนะ อันนี้นะคะคือลูกลูกโกลูกโกนานะคะ บ้านนี้เขาก็จะเรียกตะโก ตะโกหรือโกนานะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่ เพื่อน เอฟ ซี วันนี้เราก็พามา เก็บผักแต่มาเห็นตะโกก็เลย ถ่ายต้นตะโกให้ชมแล้วก็ ทานลูกตะโก ให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อน เอฟ ซี บรรยากาศต้นตะโก ค่ะบรรยากาศลูกตะโกก็ดกมากนะคะ แล้วก็มดก็เยอะด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ ทานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน ทานได้นะคะเราก็เอาไป ไปตำนะ ตำใส่กล้วยนะคะไม่ให้มีรสฝาดนะคะเพื่อนรากของเขาก็จะแช่เป็นยานะคะ อืม ลูกเขาดกมากเลยนะคะเดี๋ยวรอให้สุกนะคะเดี๋ยวแอดจะมา จะพามาชมอีกทีนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เขาสุกนะคะนี่ ลูกเขาดกมากเลยนะคะ วันนี้เรามาไม่เสียเที่ยวนะคะ มาเห็นต้นตะโกนะคะ อันนี้ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกัน ยังแข็งอยู่นะคะ เพื่อนๆยังไม่สุกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชม ต้นตะโกนะคะลูกตะโกนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงจะ ชอบและก็ถูกใจคลิปนี้นะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะ ถ้าแอดทำ อะไรผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ก็คงจะ ให้กำลังใจและก็ สนับสนุน ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ของเราตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ